สวัสดีครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้นะครับผมมีแบงค์ร้อยนะครับแบบ9แบบนี้นะครับด้านหลังเป็นพระที่นั่งอันตสมาคมแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีนะครับรับซื้อใบละ 50,000 นะครับเดี๋ยวไปไขข้อสงสัยนะครับจากแบงค์ร้อยเนี่ยทำไมผมประกาศรับซื้อถึง 50,000 นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆคือแบงค์ร้อยนะครับที่ผมประกาศรับซื้อถึงใบละ 50,000 นะครับเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แบงค์ตัวนี้ครับคือแบงค์โทมัสนะครับผลิตจากบริษัทเทอร์มัสดาลูนะครับแอนด์คอมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับจะเขียนคำว่ารัฐบาลไทยนะครับธนบัตรเป็นเงินที่ชำระได้ตามกฎหมายนะครับนี่คือหมวดภาษาอังกฤษเลข run number แบงค์นะครับชนิด100 บาทนะครับ และด้านนี้นะครับจะเป็นหมวดภาษาไทยนะครับเลข run number เป็นเลขไทยแบบนี้นะครับเพื่อนๆข้างล่างเนี่ยจะเป็นลายเซ็นนะครับ เพลาเสริมนะครับลายเซ็นนะครับอันนี้นะครับคือลายเซ็นผู้ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับขวามือผมนี่คือลายเซ็นผู้ว่าแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อนๆนี่แต่ตรงนี้จะเป็นลายน้ำในหลวงครับบางอันก็จะเป็นพานนะครับ ด้านหลังนะครับเพื่อนๆจะเป็นรูปพระที่นั่งอันตสมาคมแบบนี้นะครับหน้าตาสวยงามนะครับชนิด100 บาทนะครับแต่แบงค์ตัวนี้ยังไม่ใช่รุ่นที่แพงครับใบที่แพงคือใบข้างหลังนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมว่าด้านหน้า ด้านหลังเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะครับจะมีข้อแตกต่างอยู่นิดเดียวเพื่อนๆลองดูนะอันดูตัวบนก่อนนะครับ ข้อแตกต่างใบเนี่ยที่มีมูลค่าแพงก็คือหมวดเขาต้องเป็น B 97 แบบนี้นะครับ แล้วก็ลายเซ็นต้องเป็นสอโชตแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีนะครับรับจำนวนไม่อั้นนะครับรับไปเลยนะครับใบละ 50,000 บาทนะครับอ่ะเพื่อนๆลองดูอีกทีถ้าเพื่อนๆเจอแบงค์รุ่นนี้เพียงสังเกตแค่2จุดนะครับ นี่เพื่อนๆดูที่หมวดเขานะครับ B ต้องเป็น B 97 ลายเซ็นสอโชตนะครับแล้วมันจะมีอีกหมวดหนึ่งนะครับคือหมวด B 97 เหมือนกันแต่ลายเซ็นเป็นโชดโชดถ้าลายเซ็นโชดโชดนั้นใบละ 5,000 นะครับเพื่อนๆดูอีกทีนะครับนี่ด้านหลังด้านหน้านะครับยังไงนะครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ